หนึ่งพันห้าสิบคูณยี่สิบเท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่หนึ่งนะเอ้ยเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้ที่หมายงงหมดแล้ว กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับ paoพารวยเช่นเคยนะครับ ทุกคนแต่วันนี้นะครับ ผมมาอยู่กับเกมใหม่จากค่ายพีจีนะครับ ว่าน้องใหม่เลยก็ว่าได้นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมมาลองดูนะครับ ว่ามันเกมใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าผมก็ลองมาเล่นปั่นคร่าวๆสองสามกระดาแล้วนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับ bet ขึ้นไปดูนะครับ ผมมาลองดูพร้อมๆกันเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก่อนไปชมคลิปกันนะครับ ก็ขอเรื่องหนึ่งไลค์นะครับ ผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่กดให้ผมนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ ผม นะครับ เว็บที่ผมเล่นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอเนี่ยจะบอกก่อนนะครับ เว็บที่ผมเล่นเนี่ยคือเว็บตรงนะครับ ผมไม่ผ่านสายย่อยนะครับ ผมอ่ะ นะครับ ส่วนสายย่อยเนี่ย มันผมแนะนำเลยนะว่ามันไม่ดีนะครับ ผม นะครับ ผมนี่คือข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างเว็บย่อยกับเว็บหลักนะครับ เว็บหลักจะแตกมากกว่าเว็บย่อยนะครับ ทั้งที่เราเล่น bet ด้วยกันนะครับ bet เท่ากันน่ะ นะครับ bet เท่ากันแต่ว่าเวลามันแตกออกมามันจะไม่เท่ากันนะครับสำหรับเว็บตรงกับเว็บย่อยนะแต่เว็บที่ผมเล่นเนี่ยคือเว็บตรงเว็บ มั่นคงปลอดภัยแน่นอนนะครับ ผมอ่ะนะครับแอดมินพร้อมบริการดีทุกอย่างนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเว็บที่ผมว่าน่าเล่นนะตอนนี้เลยก็ว่าได้เลยนะครับ ผมการเงินมั่นคงนะครับ เว็บที่ดีเนี่ย ผมบอกให้แค่การเงินมั่นคงไม่โกงเราเนี่ยเนี่ยถือว่าเป็นเว็บดีแล้วนะครับแอดมินบริการดีนะครับ นะครับผม ครับถ้าเว็บไหนบริการไม่ดีนี่คือเว็บย่อยครับ แต่ถ้าบริการดีนี่คือเว็บหลักนะครับ ผมอ่านนะครับ นี่คือข้อแตกต่างที่ผมจะแนะนำนะครับ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เกมนี้นะครับ มันก็จะดูดแล้วก็ปล่อยนะครับ คูณสี่นะครับ ตอนนี้ได้คูณสี่คูณร้อยห้าสิบคูณสี่เท่าไหร่หกร้อยนะครับ ผมเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ ผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะมีอะไร ทำให้เรารู้สึกโอ้ยตื่นเต้นแบบอะไรว้าวๆเปล่านะครับ ผมก็ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ผม โอเคนะครับ อ้าวไปไป free spin หรือเปล่านี่ free spin free spin หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แล้วว่า free spin ต้องเข้ากี่อันนะสองหรือสามเนี่ยแหละเดี๋ยวรอดูนะครับเอ้ยไม่ใช่สองสามดิต้องเป็นสามหรือสี่นะครับ ผมเกมนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมทุกคนพี่พี่ พี่พี่สุด ที่รักของผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน นะครับ เอ้ยเอ้ยมีอะไรดูขึ้นไปเออปล่อยลงมาอุ้ยคูณหกปล่อยดูขึ้นไปปล่อยลงมา ดูแล้วก็ปล่อยดูแล้วก็ปล่อยอย่างนี้แล้วคุณผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับทุกคน ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันต่อนะครับ นะครับผมใครอยากดูเกมไหนค่ายไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกผมได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอให้ชมกันนะครับผมใครอยากให้ดูเกมไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับเฮ้ยดูขึ้นไปปล่อยลงมาได้ free spin นะครับทุกคนดูสุดยอดสุดยอดเลยครับ เรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ free spin แปดครั้งนึงนะครับไม่รู้ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับทุกคนก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผม <laughs> ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับจะจะได้ free spin แตกกันเยอะๆนะครับผม ยานแม่มาเองนะครับยานแม่มาเองอย่างนี้ อย่างนี้ยานแม่มาเองครับยานแม่มาเอง โอ้ยห้าสิบสุดยอด แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับแค่แตกห้าสิบเนี่ย <laughs> นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเฮ้ย free spin เหลือสี่ครั้งสามครั้งแล้วอ่ะ เฮ้ยคูณห้าดูขึ้นไปปล่อยลงมา โอ้ยดูขึ้นไป ปล่อยลงมา เรียบร้อยคูณสิบห้า ดูขึ้นไปปล่อยลงมา เออดูขึ้นไป ห้าปล่อยลงมา สวยครับสวยดูขึ้นไปปล่อยลงมานะ เรียบร้อยไปอีกยังไม่พอดูขึ้นไปปล่อยลงมา เอ้ยต้องอย่างนี้สิโอ้ยน่าลุ้นหน่อยครับอย่างนี้น่าลุ้นหน่อยมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับทุกคนโอ้ยแต่ดูขึ้นไปปล่อยลงมาเอาอีกยังไม่พอเปาชอบแบบนี้เปาชอบนะครับผมอุ้ยหนึ่งพันห้าสิบหนึ่งพันห้าสิบคูณยี่สิบเท่าไหร่วะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่หนึ่งนะเอ้ยเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้ที่หมายงงหมดแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยสี่พันสี่พันสี่พันเท่าไหร่วะเนี่ยประมาณสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งอย่างนี้ต้องมีสองหมื่นหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า super mega win super mega win สุดยอดอย่างนี้ก็เรียกว่าสุดยอดนะครับผมโอ้ยสองหมื่นหนึ่งจริงๆด้วยสุดยอดนะครับผมโอ้โห สุดยอดจริงๆครับโอ้โหนี่นะครับเว็บตรงนะครับสุดยอดเลยแตกเยอะสะใจนะครับต้องอย่างนี้ครับผม นะครับใครอยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมอ่านะครับไปหาสมัครกันเลยอย่าช้านะครับเกมนี้นี่ดีจริงๆนะครับผมเกมใหม่มาแรงเลยผมผมพูดเลยเลยนะครับเกมใหม่มาแรงนะครับ ไม่รู้ว่าแรงของใครแต่ที่ของผมมาแรงนะผมว่าแรงนะครับแตกจุกแตกแบบเยอะเองนะครับนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะไปอยู่เกมไหนนะครับผมวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ